สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้แก วันนี้มากินเมี่ยงกุ้ง ไก่ทอด อาหารของวันชาติอเมริกานะคะ แล้วก็จะมีแม็กชีสข้าวผัด ขนมผลไม้ วันนี้สนใจเมี่ยงกุ้ง กินเมี่ยงกุ้งกันเลยทุกคน น้ำจิ้มรสเด็ดไปเลย กุ้งลวกฉ่ำๆ สิโมมเขาคำเดียวหมดปะเนี่ย มื้อนี้มาแนวนอนไม่ได้นะคะ อาหารเต็มโต๊ะ ก็เลยมาแนวตั้ง ถ้าใครอยากดูแนวนอน ตะแคงนอนดูนะคะทุกคน อื้อหือ ไก่ทอดชอบแบบนี้นะ ไม่ค่อยชอบ ลูกกับสามีนั่งร่วมวงด้วย กุ้งนี่หวานฉ่ำเลยนะ น้ำจิ้มนี่แบบเข้มข้นมาก เอากุ้งไปจิ้มน้ำจิ้มมา ฉ่ำๆ ป๊าด สิมอมเข้าปากไหวบ่เนี่ย ผัวสิบ่มองหน้าบ่บาดนี้
Sorry. Daddy. Mommy,
อือหือ
I have this sticky light.
แซ่บดูดนิ้วอะ พระเอกอะ อร่อยไก่ทอดอะ ดูดนิ้วอะ ตับตับ ส่วนเรากินเมี่ยงไปนะ ลูกสามีกินข้าวผัดไก่ทอด Mac cheese.
Daddy!
What?
It's an egg! So scary me.
Leave it alone.
ผัวมองหน้าเหลือบตาใส่มาบมาบ เธอสิมอมคำเดียวหมดเลยติประมาณ
It's scary me.
โอ้ย
Mommy?
Yeah.
Hi.
Hi.
Wow.
Me, ma, ma. Me, ma, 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 E, my, E, my, E, my. O, A, N, N, E, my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 . No. Me, ma, E, me, ma, E, my, E, my, E, my. Daddy, it is mommy then. E, my, E, my, E, my, E, my. E, my. Is it a small? Yeah, it's an.
Where?
Is it anyone too?
ตัวให้พ่อไปเบิ่งได้
No.
โตน้อยๆนึงกับตัวเป็น
You done eating?
No, I still am.
อร่อย
So big and That's a big and.
อืม
Ah, big and. Mommy, so big and. Daddy, big and. So scary.
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม Thank you for watching.
A big N.